สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมนะคะ ทางช่อง YouTube กะทิฟอร์ดปทุมธานีค่ะ วันนี้น้องกะทิมีรถ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มาในชุดสีของสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 2,200 ซีซีนะคะ แล้วก็ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยให้สูงถึง 385 นิวตันเมตรเลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นการที่น้องกะทิเนี่ยติดกันชนหน้า F150 นะคะ แล้วก็เป็นการทำ wide body ให้ทั้งคันนะคะ รวมถึง roller lid นะคะ ตัวนี้เนี่ยแต่ว่า roller lid ตัวฝาปิดท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราเป็นแบบดึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิเนี่ยติดอะไรให้บ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมทางด้านหน้ากันนะว่าน้องกะทิติดตั้งอะไรให้นะคะ คันนี้ค่ะสังเกตได้เลยนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะเป็นชุดกันชนหน้า F150 นะคะทรงนี้เนี่ยทรงเป็นสไตล์วัยรุ่นอเมริกานะคะ สังเกตได้จากกระจังหน้าของเรานะคะ สัญลักษณ์ฟอนต์ FORD ตัวนี้เนี่ยเรามีการติดตั้งให้เป็นแบบ 3D นะคะ พร้อมกับติดลายสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นทรงสไตล์อเมริกานะคะ มาพร้อมกับไฟสิวนะคะ LED 3 ดวงเล็กๆทางด้านบนนะคะทำสีส้มให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ กระจังหน้าของเราก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ ก็ช่วยให้พัดพาลมเข้าไปในห้องเครื่องยนต์เพื่อให้ห้องเครื่องยนต์ของเราเนี่ยค่ะอุณหภูมิไม่สูงนะคะ กันชนด้านล่างค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราถอดของเก่าของเดิมออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเราใส่ชุดใหม่ให้ไปเลยนะคะ ด้านแข้งค่ะ เราก็ทำสีบรอนซ์เงินให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเอาแคร้งเป็นสีอะไรนะคะ สีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะคะ ของตัว XLT รุ่นนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ เวลาฝนตกนะคะ หรือว่ามีหมอกนะคะ ตัวกันชนหน้า F150 ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟ LED นะคะ ที่เป็นรูปตัว C ตัวนี้นะคะ ได้ติดตั้งมาเพื่อความสปอร์ต แล้วก็หรูหรานะคะ เหมาะกับชุดกันชนนะคะ มาพร้อม ส่วนมาถึงส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของตัว Ford Ranger คันนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าอัปเกรดเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ คีบฉลาม 3 คีบนะคะ แล้วก็ดวงลูกแก้วตัวนี้เนี่ยก็สามารถเลือกสีได้นะคะ คุณลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ปกติแล้วจะมีสีแดงแล้วก็สีขาวด้วยนะคะ ตัวนี้อัปเกรดให้เป็นเลยฟรีๆแบบเป็นแคมเปญเลยนะคะ ตัวนี้ มาถึงในโซนของทางด้านข้างนะคะ ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีการทำ wide body ให้ทั้งคันนะคะ เริ่มจากไฟทางด้านข้างเลยนะคะ สังเกตได้นะคะ จะมีการตีโป่งนะคะออกมานะคะ ซึ่งดูแล้วก็สวยงามมากๆ แล้วก็ได้เรื่องของความสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะมีซุ้มล้อนะที่มีขนาดประมาณ 6 นิ้วนะคะทำสีดำด้านนะคะ รับกับชุดกันชนหน้า F150 ตัวนี้นะคะ มาถึงในโซนของทางด้านข้างนะคะล้อตัวนี้นะคะล้อจะเป็นล้อขนาดขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เนี่ย ซึ่งเป็นล้อสไตล์ทรงอเมริกันนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีขีบสีเงินนะคะ ประกบกับยาง all terrain ที่เป็นยี่ห้อโอตานิซีรีส์ของยางอยู่ที่ 265 50 R20 นะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือว่าถนน on road แบบปกตินะคะ อัตราการรีดน้ำนะคะ เวลาโดนน้ำเนี่ยก็ใช้งานได้ดีค่ะ แล้วก็รีดน้ำได้ดีนะคะ เรามีลายแม็กให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ ล้อเดิมๆของตัว XLT ของเราเนี่ยจะมีล้อขนาดขอบ 17 นะคะ มาถึงในโซนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยโคมไฟกระจกมองข้างตัวนี้ค่ะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ อยู่ในโคมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ XLT รวมถึงเบ้ามือกันรอยค่ะตัวนี้ น้องกะทิก็ได้ติดตั้งเบ้ามือกันรอยนะคะ ป้องกันรอยเล็บรอยข่วนนะคะ ตัวนี้ค่ะ เรามีการติดฟิล์มแบบเซรามิกนะคะ รามิน่ากาเซียนะคะ เปอร์เซ็นต์ความเข้มนะคะ จะอยู่ที่ 60 รอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ด้านข้างที่เราติดตั้งให้แทบทุกคันอยู่แล้วนะคะ ทุกคันของทุกอย่างนะคะ ที่ติดออกจากทางโชว์รูมของเรานะคะ เรามีการรับประกันชิ้นงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นนะคะ สติกเกอร์นะคะ เรามีลายสติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้าเลือก 30-40 แบบเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลายสติกเกอร์แบบสาดโคนนะคะ สัญลักษณ์ 4x4 นี้ติดเพื่อให้ความสวยงามนะคะ จากรถจริงๆ ตัวนี้ XLT จะเป็นตัวขับ 2 นะคะ แบบธรรมดาแบบปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมรายการทางด้านท้ายนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของน้องกะทิแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องกะทินะคะ รบกวนกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ น้องกะทิมีแคมเปญให้กับคุณลูกค้านะคะ ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีการจองออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ บริการถึงที่นะคะ แล้วก็มีการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ อยากจะติดปัญหานะคะว่าอาชีพนี้ออกได้ไหมเงินผ่านบัญชีแบบนี้ออกได้ไหมก็โทรมาหาที่เบอร์น้องกะทิให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ ID Line นะคะ ส่วน QR code เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของจอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้น้องกะทิขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปส่งมอบรถคันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ